มาแล้วครับจะส่งน้ำน้ำชีอันนี้ลำน้ำชีหนึ่งลำน้ำชียังนี่พอลำน้ำชีหนึ่งที่ขายสามร้อยเศร้าอ่ะนี่มาตรฐาน <laughs> ของเขาดีแท้วะดิ <laughs> นี่ฟังจากปากอีพอครับใส่ลำน้ำชีครับบ่บ่บ่ซื้อบ่เงินเนาะว่าของเขามีคุณภาพอยู่แล้วนี่ครับลำน้ำชีเป็นขาดตัวร้อยสามหมื่นกว่าไปหาสี่หมื่นแม่นบ่พ่อขาดตัวร้อยสามหมื่นกว่าไปหาสี่หมื่นบ่แม่งัวหาโตดิเต็มรถเหรอขึ้นได้อีกสองสามตรงตัวนี้นี่ครับลำน้ำชีหนึ่งครับผู้ใดผ่านทางไปแวะได้อยู่ก่อนขามซี่ไปเอ็นขามซี่ไปบิ๊กซี่น่ะบ่พ่อซ้ายมือบ่นี่ครับท่านใดผ่านทางแวะได้ครับเนื้อคุณภาพครับลำน้ำชีหนึ่ง
ไปดึงไป
เป็นตัววนเติบอยู่ได้พอมันนี่เขาได้พอ
เอาผูกผูกอาหารก้อนปิดท้ายก้อนเดี๋ยวตัวนี้ขาดอีกขาดสองเถื่อเหรอเสือกสองเถียนขาดสองเถื่อ
ตัวไหนตัวตัวหลังอ่ะคือบ่เป็นตะดื้อคือดื้อไว้อย่างนี้
มันถอยย้ำมันถอยมันนอนเลยเนี่ย
อ๋อถอยถิ่มตัวเลยนี่ครับมาตรฐานครับบอกแล้วว่าของผมนี่ส่งร้านใหญ่ครับลำน้ำชีครับเอาเอาจบไว้สักนี้ครับกราบสวัสดีครับ